สวัสดีครับพี่น้องชาวงัวนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มของเรานะครับ วันนี้เขาสิพามายามดนุสรณ์ฟาร์มนะครับ พามาชมงัวของเพิ่นนะครับว่าสิงามส่ำใด หลังจากห่างหายไปโดนนะครับ ไปชมงัวกันเลยครับผม นี่นะครับ ชมงัวเพิ่นนะครับเพิ่นเอาไปในคอกนะครับ อันนี้ก็เป็น แม่ลูกนะครับ ลูกสาว cy096 นะครับนี่ เบิ่ง เนื้อหนังนะครับเดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบิ่งทั้งหมดเนาะ นี่นะครับแม่เพิ่น ส้นมาครับ <laughs> เดี๋ยวหมุดขวากกันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับ นี่ครับ นี่เนาะ สาว cy096 นะครับบ่ออกลูกบ่ออก นี่ครับ แม่เพิ่นกระสม อเมริกา779ไว้นะครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังลูกบ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่ครับ ครับ คือว่าสวยงามทีเดียวนะครับนี่ ครับผู้แม่ลูก นาหน้านาให้นาหน้าก็ต้องเอาไปในคอกนะครับ นี่ครับ ลูกสาว cy096 ครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เป็นลูก SK520 นะครับนี่เนาะ กับแม่เพิ่นเนาะครับนี่ แม่เพิ่นกระท้องแล้วนะครับ ก็ได้สมไอ้ประดูนะครับนี่ ไอ้ประดู KF72 ครับเอียงก็ครับ
เต็มปีบางสิ้นเดือน
โอ้นี่ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับนี่บางเดือนที่แล้วนะครับนี่ สีสันสุดยอดเลยครับนี่ สันงามนะครับของ ลูก SK520 นะครับพ่อพันธุ์ในตำนานเฮา นี่ครับนี่ นะครับ สีสันอ่าง เนื้อหนัง ย่นดีทีเดียวนะครับนี่อ่างใหญ่ๆนะครับ ครับ อันนี้พอได้มุดเข้าไปในขวากนะครับ นี่ครับแม่เพิ่นนะครับ จะออกลูกกระทบน้อยนึงนะครับนี่ ครับ ให้ลูกงามทีเดียวนะครับนี่ ครับ ขวากติดกันนี่ก็จะเป็น ลูก KF31 นะครับ นี่ลูกชายนะครับ อายุ 3 เดือนนะครับกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ได้สมแล้วนะครับ นี่ครับ
ผมบินเตอร์ได้ไว้
ไอ้ของฟาร์มไหนครับวิน
ก็ได้ที่หยังเนาะ สอยิ่งเจริญฟาร์ม
โอ้ ได้สมวินเซตเตอร์ไอ้นะครับของสอยิงเจริญนะครับนี่ แม่นี่ครับให้ลูก งามนะครับ นี่ให้ลูกงามที่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกสาวเพิ่น สองตัวที่แล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ให้เป็นไฮไลท์ของเฮาในคลิปนี้เลยครับนี่ สาวเพิ่นอยู่ทาง พี่นะครับนี่ครับ เอาบ่ได้หมุดขวานะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นเลยครับนี่สองตัวนี่เป็นไฮไลท์นะครับ นี่ นี่ครับ งัวงามคูครับนี่ นี่ครับเป็นบ่แม่นแฝดได้ครับนี่ เอื้อยกับน้องครับนี่ครับ นี่ครับ เอื้อยกับน้องครับนี่ครับ นี่ครับเอื้อยกับน้องเลยครับนี่ ลูกผสมโตนะครับบ่เป็นลูกหลอดนะครับนี่ นี่ครับ สุดยอดนะครับนี่ นี่ครับเป็นแม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นก็จะเป็นงัวออกงัวพนๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าให้ลูกดีครับให้ ปีละโตเลยครับ ปีละลูกเลยครับนี่ นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่สาวเพิ่นนะครับ
อยู่นี่มีแต่มวยที่หอละ
มันก็สมพานรอบแล้วนะ
สุดยอดนะครับสุดยอด อยากมาชมก็มาชมได้เลยนะครับ นี่ ดนุสรณ์ฟาร์มนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแหครับ บ้านหนองแหอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่มาเบิ่งได้เลยนะครับ ถูกใจราคาก็คุยกันได้ครับนี่ครับ ถ้าเพิ่น อยากปล่อยนะครับ มาชมมาเบิ่งกันได้เลยนะครับนี่ คลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องโชควิเชียรฟาร์มในเด้อครับ สวัสดีครับ